ก็ดีเจ๋งแล้วนะครับเล่น
เออ คนที่ชอบถ่ายคอนเทนต์ใน TikTok แหละ แล้ว มึงรู้ไหม
ทำไม
โปรแกรมแม่ง crash ไอ้สัส
อ้าวดี
<giggles>
เฮียจัดเลยนะโปรแกรมแคสอะ
crash ตอน render ด้วยนะคุย
เฮียจัดเลยนะเล่นตัวเฮียอะไรดีพี่
ดูไอ้นี่แหละไอ้เหี้ยนั่นน่าจะรอ
เราเกมเป็นเฮียอะไรมั้ง
หยิบปุ๊บ หยิบเจ็ตมา เอ้ย สกาย
แล้วเกมเป็นเฮียอะไรมันไม่ขึ้นในโปรแกรม stream แล้วเนี่ย เน็ตไม่อะ
โดนแฮ็กหรือเปล่า
ไม่มันเออ โอ้โหเฮียกบร้อง โอ้เชื่อพี่กบร้อง
กองหลบ
กองหลบฮะ เล่นไม่ออกขึ้นมาทำไงวะพี่
ทำใจ ฝั่งนู้นมีเรน่ากับเจด
เดี๋ยวเจอเลสผม
ทำไมรู้สึกว่าแรงสูงมันจะเจ็ตตึงๆวะไอ้เหี้ย
เออแม่งมีแต่ตัวตึงๆไอ้เหี้ย
ทำไมแรงซิลแรงบอลเจอแต่เจ็ตง่อยๆอย่างงี้เหี้ย
จริงจริง
แค่จะเจอแบบเหี้ยเลยก็คือเจ็ตเสมอ
จริง เชี่ยวอันนี้ก็คือไอ้นี่เลย ตีเรา
<laughs>
เหี้ยจัดอะ โว้ย กูงอมเป็น2-3 วันเลยไม่อยากแตะวาโลเลย
จริงกูก็ไม่อยากแตะเลย วันนั้นกูเข้ามาในดิสไอ้ดีฟถาม
วาโลไหมพี่
ทำไมเข้าไปอยู่คนเดียวบอก กูก็เลยว่าไอ้นี่ แล้วมันก็ถามว่ามึงไปไหนกูเลยว่ามึงไปนอนแล้ว มันก็บอกเออ
None of this a win is a win nonsense.
เลยจอบก็เข้ามา
We should win big and look good doing it.
ไอ้บิ๊กก็เข้ามา กู มันก็แบบเออผมไม่ได้เล่นวาโลเลยก็เลยแบบ เออวันนี้ก็ไม่มีใครเล่นเหมือนกันไอ้เหี้ย
ซึมกันหมด
ว่าเอียน
เป็นใครไม่ซึมบ้างอะ ไอ้เหี้ยเจอวันนั้นไปทีกูหง่อยเลย
<chuckles>
หง่อยเพราะศัตรูไม่หง่อยเพราะทีมใช่
<chuckles> ไอ้อ้วนใครวะ
แฟนผม เล่นกับแมว
เขาอยู่บ้านมึงอะ
ไม่
<chuckles>
ถ้าอยู่ในบ้านป่านนี้ผมโดนพ่อทืบตายอ่ะ
<chuckles>
จริง
ไอ้เหี้ยยังพาเข้าบ้านได้เลย
โอ้ย รุ่นนี้ไม่พาเข้าบ้านแล้วไปนอนบ้านเข้า
เอโอ้โหเอก็เหี้ยแล้ว
I need help ผมว่าจับแจ๊บว่ะ เอ้ยมีตัวดิ้ง
ดีครับลูก
มีตัวดิ้ง
ดีครับ เชดลูเก็บหมด
ว่าแต่ใครวะ
จริง
ไอ้ดิฟ
ไม่เห็นรู้จักเลย
<laughs>
ว่าแต่ใครวะไม่เห็นรู้จักเลย
แดมสแต็กอะไรวะ
สแต็ก
แล้วคนอื่นไปไหนหมดอ่ะ
อย่าถามเลยผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ยยิง KO ไป75ไม่ตายได้ไงวะ
ไป จับแจ๊บปะ
สแต็กที่อะไรอะ
ไม่รู้อะ มี
แต่ตะกี้สกายสแกนดีนะไอ้เหี้ย
คนดีของสังคม
มีเสียงบี
เยอะปะ
สองสามตีน
อ่ะกูลืมกดตัวดีอีกอะ กูลืมกดตัวดีอีกแล้ว
มิดมิดมา
ทำไมได้ยินเสียงมิดวะ
มิดมา
มันจะเข้าเอปะ
ยิงทิ้งละบอทอ่ะ
เอ รูน้ำ
เออตัวเราโดนตัวหนึ่งวะนะ
โอ้ยสองตัวสามตัว
เจ็ดโดนไป30ไปรูน้ำอ่ะ
โอ้โหอย่างเยอะไอ้เหี้ยกูเล่นไม่ออกเลย
อืม เยอะจริง
กูนอนละกูเล่นไม่ออก
Spike planted.
บุญมีแต่กรรมบังเฮียเล่นจังจัด
I'm too far. I'm too far.
I'm too far I'm too far
มันก็ อยู่ข้างในไม่ใช่เหรอ โอเมนไปก็เจอเลยนะ
ได้ข่าวแค่นี้ก็ชนะแล้ว
สวย
SK เล่นกันตึงจัด กูเล่นไม่ออกเลยพี่กูจะเป็นบอทแฟงเอง
<laughs>
ป่าแบบไอ้เหี้ยมันไม่ได้เล่นนานเกมกากไอ้สัตว์
กูก็ยิงไม่โดนไอ้เหี้ยโดนเจ็ตไปนัดหนึ่งไอ้เหี้ย
เกมแม่งกาก เกมแม่งกากไอ้เหี้ย
วันนี้เจเล่นมาลง
ฮะ
วันนี้เจเล่นปะ
เจ๊บอกอยากเล่น
อ่ะ
นานๆจะเล่นทีก็เลยแบบบอกให้ไอ้โจรอหน่อยปลุกมันขึ้นมาหมด
เออ เออไอโจไม่ได้หลับไอดิฟเนี่ยหลับ
ผมก็เพิ่งตื่นเองพี่
พี่ก็เพิ่งตื่น
กูโทรปลุกแล้วมันไม่ตื่นเมียปลุกแล้วมันลุกเลย
ฮือ แหมโจก็
เขาเรียกว่าให้เกียรติเมีย
มีเสียงมี
แต่ไม่ให้เกียรติพี่
<laughs> บิดนอน
ไอ้สัส เอาจริงไม่ใช่ใช่ไหมลุงเราปลุกไม่เคยตื่นอะ โทรไปอะ เข้าแล้วเราจะเข้า
อย่างเงี้ย
เจ็ดแดกเข้าแล้ว
เจ็ดพ่อนะ
หึ
แดด
เจ็ดเออ ตายแล้ว เข้ามาเมื่อกี้
เปปเปอร์เล็ก
พ่อโทรมา โอ้ย
อ่ะกูเผลอ
เคโอโดนไป76
ฮัลโหล ครับ
Last player standing.
ฮะ
อยู่ใกล้อยู่ไกลตรงสไปกับตรงไกล
ครับ
Spike planted. One enemy remaining.
กูจะขับมากถ้าเกิดไป
อย่างก็
ถ้ามันยิง
อ๋อ
ช็อกด่านเด้งใส่หัววันไหนอะ
บอ
วันใน TikTok อะ
เด้งใส่ตัวผมมาไหนไอ้เฮีย
ว่าที่มันเด้งขึ้นฟ้าแล้วมันก็ลงใส่ตัวเองอะ
ตั้งห้า ลุกขึ้นมาเล่นนิดนึง เบิดมือหลับ กินเฮโมวิตก็ยาฆ่าพยาธิไปเลยว่า อยากหลับจัง
อร่อยไหม
อืม
ไม่แบ่ง
เลี่ย เลี่ยมื้ออื่นกับมื้อแลงนี้กิน
หมายถึงยาขับพยาธิ
นะ
ไม่แบ่งอะขนมอะ
บ่รู้ออกบ่ออกแต่ก็รู้สึกดีขึ้นแหละ
อ๋อคิดว่ายาขับพยาธิพี่ปิง
<chuckles> กินไปมื้อก่อนนั่นน่ะ มื้อนี้มื้อที่สอง ยาเมี่ยงพู้นล่ะ คลินิกเขาเอาให้
โอ้โหโดนดิ้งให้ ไม่มีสมาธิการเล่นเลยไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
หือ
สมองกูไปหมดแล้ว
สมองอยู่ที่เมียมาแล้วบอกให้ชวนเมียมาเล่นด้วย
อืม
อือ
พี่ปิงหลังมีนะ
The fuck รันแอดกัน
เมี่ยงเกาะ อ๋อ บ่
เห็นหัวนะ
Spike planted.
อะไรวะไหนเฮีย
บายดิ้งพี่
บ่รู้เดี๋ยว
Finished.
อืม ชักดาบ
ปลาเทลบ่หมอเภสัชเขาจัดให้
ไอ้เฮียสว่าแม่งรู้ดีจัดแต่ไอ้เฮียว่าอยู่ตรงไหนอะ
อ๋อเล่นดี
แล้วสแกน line up โคตรดีอะเออสแกน line up โคตรดีอะ
ฮะ
พี่ปิงเปิดสกอร์ดิ
สว่าข้างนู้นเล่นคนเดียว
เออไอ้สว่าเลยโคตรดีเมื่อกี้สแกน line up โคตรดีอะ
จักแล้ว <laughs>
แป๊บหนึ่งนะผมว่าผมจัดท่าดีๆแป๊บ
มันก็ถ่ายเหลวอะมันบ่เห็น
มึงนั่งเล่นท่าเฮียอยู่นะตีลังกาเล่นไง
เอาขาพาดคอตัวเอง
เอา
<laughs> อ๋อไม่ใช่
ไอ้เฮีย
อืม เข้าเอครับไม่เหี้ย ว้าวว้าวกันน้อง โอ้ยเอโอเปิดอันติ
โซว่าโซว่าโซว่าลบ
เอา
โอ้โห ติดมือถือเวนจัด
One enemy remaining.
สวย
ไอเฮียแม่งเจ็บอะโซว่านัดเดียวคือแตกอะ
<chuckles>
เอ้ยผมไม่ใช่บอทแฟงแล้วอะพี่ แต่ไม่มีตังค์อะดิ
เออ
แหวกกิว พี่กู อันนี้แรงปะวะ
กูก็พูดว่าแทงอยู่นะ
อันนี้แรงปะวะ
แรงดิ
ใช่เหรอ
Get out of my way.
โอ้โหผม
Yes.
เลือดกูน้อยมาก ยังไม่รู้เลย อ๋อ ไหมแก้ว
แบบไม่
อืม
โอ้โหโซว่าแม่งก็แม่นเกิน
อืม
Spike planted.
ไหม
Teleport's ready.
Last player standing.
โอ้ยโอ้โหนัดเดียวเลย
แล้วท้ายรูปมันมีบางคนที่ท้ายรูปไปแล้ว มีเงินเจ้าโทรศัพท์ใจได้บ่
น่าให้ได้อยู่มั้ง
Clutch.
เดี๋ยวให้แม่ส่งไปไหน
ไอ้เหี้ยดีนะกูทันไอ้เหี้ย
Plan for us this time.
น่าจะ ในจ่ายผ่านมือถือได้อยู่หอใจแล้วหอเก็บสลิปไว้แค่นั้น
ฮะ หรือว่าจะห้างธนาคารไหน
อืม
อ๋อมีคนโทรมาโอ้ก็
มีแต่คนโทรมาวะ
โอนมาก็ได้แล้วก็ใช้ เอกสารมาก็ได้มั้งเดี๋ยวมันเอาไปใจให้ก็ได้กลุ่มไทยกัน
อืม ให้เวลาเดือนนึง
อืม
เกี่ยวพิจิตเกี่ยวพิจิต
โดนอยู่พิจิตร
Three, kitchen.
ไปน้ำตาลน้ำยายไปแล้ว
อ๋อ
จะให้จ่ายให้ยายส่งให้เงินโอนมาให้
อืม
ให้ลูกก็ส่งมาแล้วก็ส่งลงต่อไปให้
Here.
ครับ
เขาอยู่มิด
Give me those back.
เจโคตรตึง
ไอ้เหี้ย50มีดมันเป๋อะ
ทำมิงพี่ปิงที่ผายถือระเบิดปุ๊บแม่งมาเลย
ที่บอกคือขี้ขวาแล้วมีดแม่งเป๋
ยังจับของเรา
อืม
Seek them out. Found
มันจะเป๋ไปคนละที่คนละทางอะไอ้เหี้ยโอเมนเนียนไอ้สัตว์
Blinded.
ทางให้ดีคือเล่นระยะใกล้อะ
Remaining.
ผลแม่นสุดละ
Last player standing.
อุ้ยระยะแบบจูบเลยพี่
ใช่เหรอ
เออมีดแม่งโดนไปอันเดียว
แสดงก็เหมือนกูตอนนั้นอะ
ไอโอเมนเล้งอะไรอะโหดจังวะ
โอเมนเล่นดีมือขึ้น
จริง
ขับลุงเมื่อกี้แหละไอ้เหี้ยจังหวะแบบจังหวะนรกไอ้สัสปาระเบิดปล่อยบอดปุ๊บแม่งหันกลับมาแม่งแอริสแม่งกาดเต็มตัว
อารมณ์ประมาณว่าจังหวะตกหลุมรัก
ผมก็บายไปแล้ว
เอ้า
กลับไปแล้ว
ตกหลุมรักกระสุนเลย
จริงจุ๊บมั่วกระสุนนะกระสุนบอกหมายคิดถึงจังเลย ไม่เคยเข้าหัวมาก่อนเลย
ยังไงก็เหมือนไอ้เรื่องไอ้นั่นน่ะไอ้เรื่องเหี้ยอะไรวะไอ้
อ๋อ
เจอทาโร่ที่มันไอ้ปืนนั่นน่ะที่กระสุนที่มันมีเบอร์ number อะ
ซิกพิสตอลนะมิสตาร์
เออแหละ
โอ้หลุดอะ
เข้ามาแล้วนะ
กำลังกิ้งไปพี่
เพราะว่าเข้ามาแล้วตัวหนึ่ง
You will not kill my ally.
Last player standing.
128ยิงไม่โดน
ตัว 128
เล่นเขาจะโกงเลย
เพจน่าจะฮิวให้แล้วแหละ
บอกแล้ว3-4 ทุ่มเลย
อ๋อไอ้เหี้ยมือแข็งอะ
Nap time. Sorry. Only brought I have extra money if anyone needs.
Work, I don't know.
ไปแล้วเฮียอะไรวะมือแข็งอะ
เราสมัครงานแล้ว
ไม่ได้เล่นนานเงี้ย
บอได้หาสมัครแล้ว
ไม่ได้ เล่นนาน
มันไกลยึดรับสมัครเรียนแล้วไง
กดอะไรไม่ติดเลยตอนนี้
นี่
อีกหน่อยเดี๋ยวผมจะเอาตีนกดแล้วนะ
นั่งศึกษามหาลัยอยู่ โอ้โหเล่นบักกี้ด้วย
โอ้โห
ดีเยอะ
ไม่ฟัง ไปแล้ว โอ้ยเดมอนไม่ใช่ไม่ต้องช่วยพ่อยิง
แล้วมันบอก แหวกูจะยิงอ่ะ
โรเทตซะมั้ง นั่นไง
ลูกน้ำ เยอะ ลุงต้องไปดักหน้าซ้ายแล้วแหละ เฮ้ยมาแล้ว มาแล้ว
Careful of this.
ไอ้สโมกอะ
อ่า
เสีย
ลุง
โอ้ย
ลุง
อ๋อ
ไอ้เหี้ยโดนสกาม12ระเบิดลุงอะ
เป็นเงี้ยเหรอชอบโฟกัสผิดจุดอ่ะ
Here.
งงกับตัวเองว่าเป็นไรโลก
แชมเบอร์แชมเบอร์
กูคุยมือถืออยู่กูเลยเล่นไม่ได้
ผมอะโฟกัสผิดจุดตลอดเลยไอ้สัตว์
ข้างบน
30 seconds
สกายเราเป่าจัดอยู่ แบบจุบหมวแหละ
Okay. We're going big, going
Rotate rotate.
มาแล้ว
Enemy remaining.
เออได้ว่ะ อยู่ข้างล่างนะ
10 seconds left.
Left left on your left.
Got him.
Not that scary.
Thanks.
ถึงจ้า
เลฟ
โดนไม้
Just let them try to catch me.
เชอรีฟยิงได้แต่ยิงหัวไม่ได้ฮะ
Need a drop.
นิดอาดอก thanks พอยังอ่ะเอ้ย มีคอนเสิร์ตอ่ะ ง่วงไหมไปนอนกันเถอะ
It's much better than the other round I had.